ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดและติดตั้งเกม XSHOT Server จีนนะครับผมก็เห็นมาหลายคอมเมนต์แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยก็ได้โอกาสนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปสอนดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็โปรแกรมที่เราต้องมีนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม WinRAR นะครับ โปรแกรมนี้สำคัญมากเลยเป็นโปรแกรมแตกไฟล์นะครับ ต้องมีนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ถ้าเข้ามาแล้วใช่ไหมให้กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเจอกับโปรแกรม WinRAR นะครับ มีทั้งแบบ สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิตนะครับ เลือกให้ตรงกับ Windows ที่เราใช้ด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันน่าจะใช้ หกสิบสี่ บิตกันหมดแล้วนะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลดและติดตั้งมานะครับ และอีกโปรแกรมหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม IDM หรือโปรแกรม Internet Download Manager นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ตามคุณสมบัติที่เขาเขียนนะครับ ว่าโหลดไฟล์เร็วขึ้น ห้า เท่านะครับ แต่ความจริงแล้วโปรแกรมนี้มันมีดีอยู่อย่างหนึ่งครับ เวลาเราโหลดไฟล์มาไฟล์จะไม่เสียนะครับ คือไฟล์จะสมบูรณ์ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ อันนี้เมื่อเราทำการดาวน์โหลดและติดตั้งทั้งสองโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่หน้าเว็บดาวน์โหลดเกม XSHOT Server จี นะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ สาม ปุ่มนะครับ ให้เราเลือกปุ่มที่ สาม นะครับ โหลดแบบเต็มเลยนะครับ จากนั้นกดเริ่มดาวน์โหลดเลยนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดโปรแกรม IDM มานะครับ แล้วก็รอนะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดนี้ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ แพ็กเกจที่ใช้อยู่ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถึงขั้นตอนการรวมไฟล์นะครับ อันนี้คือเราห้ามปิดเลยนะ คอมห้ามดับห้ามค้างเลยนะครับ ไม่งั้นเราต้องโหลดใหม่นะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนเลย เมื่อมันรวมไฟล์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งหน้าต่างบอกว่าการดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับ ให้เรา กดเปิดมาเลยนะครับ นี่ พอกดเปิดมาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น โฟลเดอร์เกม XSHOT อย่างนี้เลยนะครับ ผมเห็นหลายคนนะแบบโหลด XSHOT มาแล้วแบบเป็นรูปกระดาษนะครับ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้โหลดโปรแกรมแตกไฟล์มาไง ไอโปรแกรม WinRAR นะครับ ถ้าเราโหลดมามันก็จะเป็นชั้นหนังสือนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้โหลดมาเนี่ย มันก็จะเป็นกระดาษแผ่นขาวๆนะครับ แล้วเราไม่สามารถที่จะแตกไฟล์ได้นะครับ ถ้าอยากแตกไฟล์เราก็ต้องไปโหลดโปรแกรม WinRAR มาก่อน เข้าใจตรงกันนะ กลับมาที่เกมของเรานะครับ เมื่อได้โฟลเดอร์มาเราก็ลากไปลงสักที่หนึ่งนะครับ อย่างของผมก็จะเอาไปลงที่ Drive D นะครับผม ความเร็วตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับฮาร์ดดิสก์หรือ เอส เอส ดี ของเรานะครับว่าอ่านเขียนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ และเมื่อเราทำการลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เราต้องทำการอัป patch ก่อนนะครับ โดยดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วดับเบิลคลิกที่ Match Online อันนี้นะครับ แล้วก็รอตัวเกมทำการอัป patch สักครู่นะครับ ระหว่างการอัป patch นะครับ ก็มาโหลดโปรแกรม ยู ยู Game Booster ก่อนนะครับ เป็นโปรแกรม วี พี เอ็น นะครับสำหรับการเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ คือโปรแกรมนี้จำเป็นมากเราต้องมีนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ กดเปิดได้เลยโปรแกรมนี้ขนาดเล็กนะครับ ดาวน์โหลดและติดตั้งเร็วมากนะครับ โอเค กด install เลยนะครับ ทำตามผมนะครับ อย่า skip นะครับ ดูให้จบทุกขั้นตอนเลยนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ โอเค เมื่อเปิดโปรแกรมมาแล้วใช่ไหม มาที่ All Game นะครับ อันนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อ xshot Server จีนไปนะครับ แต่ผมจะทิ้งชื่อไว้ให้นะครับ ก็ไปหาพิมพ์เอานะครับ แล้วเรากดคลิกนะครับ มันก็จะทำการ add มาที่หน้า My Game นะครับ นี่ดูตรงนี้เลยนะครับ แต่ตอนเรา search หาชื่อเกมให้มาที่ All Game นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ ตรง search เกม เมื่อเจอชื่อเกมใช่ไหม เรากดดับเบิลคลิกที่เกม เกม xshot เราอ่ะ มันก็จะมาโผล่ตรง My Game นะครับ อ่ะ ตอนเนี้ยตัวเกมผมอัปเดต patch เป็น patch ล่าสุดแล้วนะครับ โอเค เซิร์ฟที่คนนิยมเล่นนะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟบนนะครับ เซิร์ฟบนนี่คือคนเล่นเยอะสุดแล้วนะครับ แต่พูดถึงปัจจุบันก็คือเซิร์ฟมีการรวมกันแล้วนะครับ ก็คือคนเล่นเยอะนะครับ กดเข้าเกมได้เลย โอเคนะเกมมาแล้วนะครับ เสียงก็จะดังไปนิดนึงนะครับ แต่ผมขออนุญาตปิดเสียงเกมก่อนนะครับ ไม่ใช่สิ ขอลดละกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลดเสียงเกมก่อน เสียงเกมมันดังเกินไปนะครับ โอเค เราก็ทำการสมัคร ไอ ดี และ Password และล็อกอินเข้าเกมนะครับ แต่ก่อนล็อกอินเนี่ย เราต้องใช้โปรแกรม วี พี เอ็น ก่อนนะครับ โดยการกดที่คำว่า Boot นะครับผม แล้วก็รอสักครู่นะครับ มันกำลังเปิดใช้งาน วี พี เอ็น นะครับ อันนี้ต้องรอนะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราใส่ ไอ ดี และ Password นะครับผม อ่า ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เป็น ไอ ดี นี้ละกันนะครับ อ่ะ ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่งทำอะไรนะครับ นี่ครับ ติ๊กถูกสองช่องนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ติ๊กด้วยนะครับผม เป็นการยอมรับข้อตกลงนะครับ จากนั้นกดล็อกอินนะครับ โอเคนะ เลือกตัวละคร เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เลือกแนวครับผม บราเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้เราสามารถที่จะเข้าเล่นได้ตามปกติแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการสมัคร ไอ ดี และการเติมเงินเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนทีหลังละกันนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ